ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สรุปข้อสังเกตจาก Limbo part ที่สอง ซึ่ง part นี้จะเป็นตอนจบแล้วนะ มีข้อมูลอะไรบ้างมาดูกันต่อเลยครับ ข้อที่หนึ่งน้ำท่วม ต้องบอกว่าฝนที่เทลงมานั้นส่งผลให้เกิดสภาวะน้ำขังไปหลายจุด และมันจะเป็นกลไกที่ให้เราใช้ผ่านไปยังโซนถัดไปอีกด้วย แต่ทว่าการที่เครื่องมือดังกล่าวปิดตัวลงก่อนหน้านี้ อาจจะเพราะปริมาณฝนที่มากจนทำให้เกิดอุทกภัยแบบนี้ก็ได้ เนื่องจากถ้าวิ่งไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าฉากมันเหมือนเรากำลังอยู่ในเรือ หรือว่าพาหนะขนาดใหญ่ที่กำลังลอยอยู่เหนือผิวน้ำนั่นเอง ข้อที่สอง ปลิงจะมาอีกเรื่อยๆ สิ่งมีชีวิตที่ทำให้เราเดินไปคนละทางมันจะมาเป็นช่วงๆ แม้ว่าจะเข้าไปในพื้นที่ใหม่แล้วก็ตาม กลไกนี้จะมีอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งปลิงคงมีบทบาทสำคัญในการตีความเนื้อเรื่องอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย ข้อที่สาม Hotel น้ำที่ค่อยๆไหลท่วมท้นขึ้นมาจะบีบให้เราต้องปีนขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งตัวเอกได้เห็นป้ายบนหลังคาอาคารแห่งหนึ่ง ป้ายไฟส่องแสงสว่างเหล่านี้เขียนคำว่า hotel หรือว่าโรงแรมเอาไว้ จากนั้นเมื่อข้ามป้ายไฟดูดพวกนี้มาได้แล้ว เราจะเจอกับหลังคาอาคารเรือนกระจก ที่จะต้องใช้แรงกระแทกเพื่อพังมันลงสู่พื้นที่ด้านล่าง ข้อที่สี่ โรงงานแห่งที่สอง คือณตรงนี้คุณผู้ชมจะมองว่ามันเป็นโรงงานเดียวกันก็ได้นะครับ แต่แค่อุปกรณ์ด้านในจะเปลี่ยนจากเครื่องมืออัดกระแทกมาเป็นเลื่อยวงกลมที่เอาไว้หั่นกล่องที่ตกลงมาทีละอัน รวมทั้งยังมีลิฟท์ที่ใช้สำหรับขึ้นลงที่ค่อนข้างล้ำสมัย จนไม่หลงเหลือภาพของป่าลึกกับเด็กป่าเถื่อนเป่าลูกดอกก่อนหน้านี้เอาไว้เลย ทว่าสุดท้ายแล้วในนี้เราก็ยังได้เจอกับปลิง again and again อีกครั้งหนึ่งครับ ข้อสังเกตที่ห้า ยุง ถ้าจำไม่ผิดสิ่งมีชีวิตชนิดนี้น่าจะเป็นตัวที่ห้าหรือหกที่เราได้เจอแล้วนะครับ ทว่าความประหลาดก็คือขนาดของมันกับท่าทีที่ดูจะไปในทิศทางที่หวาดกลัวตัวเอกมากกว่าที่จะพุ่งเข้ามาทำร้าย ยุงนั้นกำลังกัดกินซากบางอย่างอยู่ครับ ซึ่งเจ้านี่จะเป็นหนทางเดียวที่จะพาเราขึ้นไปยังอีกชั้นหนึ่งได้ ฉะนั้นการย่องเข้าไปเพื่อจับตัวมันเอาไว้ก็คือสิ่งที่ตัวเอกตัดสินใจทำในฉากนี้ครับ ข้อที่หก Product คือยางรถยนต์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมแปะเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่ชัวร์เหมือนกันว่าโรงงานที่เราผ่านมานั้นมีไว้เพื่อผลิตยางรถยนต์แบบนี้หรือเปล่า แต่ที่ผมแน่ใจก็คือมันคือยางแบบเดียวกับที่เดอะบูลลี่เอามาใช้จุดไฟโจมตีเราก่อนหน้านี้แน่นอน นอกจากนั้นภายในโรงงานแห่งนี้จะมีฟันเฟืองขนาดใหญ่ให้เราใช้เดินทางไปต่อ แต่ก็ต้องคอยระวังกับดักกระแสไฟฟ้า รวมทั้งการหมุนวนของพื้นที่ที่เราจะต้องปรับตัวให้ล้อไปกับการเคลื่อนที่ของฉากอีกด้วย ข้อที่ เจ็ด ผีเสื้อและเด็กสาวปริศนา การเดินทางของเราเหมือนจะเข้าใกล้ปลายทางไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเราได้เจอกับผีเสื้ออีกครั้ง พวกมันจะบินไปตามทาง กระทั่งเราก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งวินาทีที่เข้าใกล้ บางอย่างก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ใช่แล้วล่ะครับ อีปลิงเวนมาดักทางเราเอาไว้ เรียกได้ว่าอีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงอยู่แล้วเชียว นั่นทำให้ตัวเอกต้องย้อนกลับไปไกลพอสมควรเลยครับ จนกระทั่งได้แสงจากหลอดไฟอันนี้ช่วยเอาไว้ ทว่าเส้นทางที่หวนกลับไปก็เป็นคนละทางไปซะแล้ว เส้นทางใหม่นั้นยังนำพาเราเข้าสู่โรงงานที่เต็มไปด้วยอันตราย เราจะได้เจอกับทั้งรถเข็นที่ใช้วิ่งบนราง กระทั่งอุปสรรคที่เป็นข้อสังเกตที่แปดมาเยือน และมันก็คือความมืด ความมืดคือจุดเด่นที่สุดของฉากนี้ครับ ตัวเอกจะมีแค่แสงไฟจากหลอดไฟเท่านั้นที่ช่วยนำทาง ในขณะที่เราต้องรับมือกับฉากที่หมุนวนไปเรื่อยๆกับก้อนหินที่รอกลิ้งมาทับ ถ้าไม่ได้สังเกตให้ดีนั่นเอง ข้อที่ เก้า ปืนกลและระบบแรงโน้มถ่วง คือพอมาถึงตรงนี้ผมสามารถสรุปให้คุณผู้ชมได้เลยว่าธีมของ Limbo นั้นคือการผสมผสานแบบไร้ข้อจำกัด เพราะว่าฉากลุยป่าในตอนแรกมาถึงพื้นที่ตรงนี้เรากลับได้เจอทั้งปืนกลติดเซ็นเซอร์ ได้เจอกับเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วง และก็ระบบแม่เหล็กอีก เรียกได้ว่ามันดูจะเชื่อมโยงกันยากพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าว่าฉากนี้ก็มีจุดสังเกตที่สำคัญอยู่ด้วยนั่นก็คือฉากหลังที่กลับกลายเป็นป่าทึบอีกรอบ เอาละครับ และก่อนจะไปถึงข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้เช่นเคยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สามารถใช้ Code สาม เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ข้อสังเกตที่ สิบ รวมมิตร ฉากสุดท้ายของเกมคือซีนที่รวมทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันตั้งแต่ป่า ป้ายโรงแรม ฝนตก เลื่อยแรงโน้มถ่วง แล้วก็ปืนกล กระทั่งเมื่อไปถึงปลายทางฉากจบของเกมนี้จะเป็นยังไงมาลองดูไปพร้อมๆกันเลยครับ นอกจากนั้นวิดีโอถัดไปของ Limbo เราจะมาตีความเนื้อเรื่องกันแล้วนะ ยังไงก็รอติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะครับ เอาละและนี่ก็คือภาพในตอนจบของ Limbo ครับ